Oversight one, he's breaking low.
Locate and protect Nathan Gould.
Got him right on my nose.
Find a route to Nathan Gould.
Roger that. Stay on him. Bring him down.
Firing. Lighting him up.
Target locked. Missile away. Confirmed missile hit. He's going in hard.
Prophet, you see that?
Oversight six and seven, I have your kill confirmed.
You see that?
Hold station.
Must have gone down less than a block from where you are.
We're coming in.
You do realize what this means, right? This is our chance. This is it. Forget extraction. We have to jump on this. Go get samples from the crash. Get them to me here at the lab. This could be our best shot at rolling back the spore. Maybe the whole invasion, even. But you'd better make it fast. Lockhart's going to have cells swarming all over that crash site in nothing flat. Watch your ass, Prophet.
Reach the crash site and obtain xenotissue extract for Gould.
โอเคนะครับผมก็ได้พูดสักทีเมื่อกี้พูดไปแล้วแต่ว่าลืมไปว่าลืมว่าตัวเองปิดไมค์ไว้อยู่นะครับผมโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม G-COTTV นะครับก็ละมันคือค่อนข้างที่จะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบประติดประต่อเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับต้องเอาเวลาไปศึกษาอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็พยายามปรับแล้วนะครับไม่รู้ว่าวิดีโอจะมีการกระตุกมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมก็ยังใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเดิมนะครับผมเพราะยังไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับผมโอเคนะครับก็จะมาเล่นให้แบบเต็มที่แล้วกันนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็
Cloak engaged.
ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคไปลุยเลยดีกว่านะครับอ้าว
Use cloak mode to perform silent stealth kills from behind.
เก็บเงียบเก็บเงียบงานนี้พยายามจะเก็บเงียบอยู่
Cloak engaged.
โอเค ผมอาจจะไม่ได้พูดมากนะครับ พอดีว่าผมค่อนข้างที่จะ อินกับเกมนะครับ ผมค่อนข้างที่จะใช้สมาธิกับการเล่นนะครับผม โอเค มาไหนมาอีกตัวหนึ่ง มันไม่มีสแกนเนาะ ถ้ามีสแกนนี่จะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลย เราก็ยิงถังน้ำมันไปดีครับ รอเหี้ยอะไรล่ะ อืม ปากันใหญ่เลยอะ อ่ะ เอ้า ตายเอง ตายเองใช่ไหมเนี่ย โอเค นะครับ ถึงเวลาที่เราจะลุยละ
Customize your weapon to adapt to new combat situations.
อ่า อันนี้คือผมเก็บเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์อัปเกรดเฉยๆนะครับผม ว่ามันสามารถอัปเกรดอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ผมก็เอาแค่นี้แหละ ตอนนี้ไม่ต้องใช้เก็บเสียงนะครับ เพราะว่า อ่า เอ ไอ จะชี้เป้าให้กันอยู่แล้วนะครับ พยายามมีที่กันบังไว้นะครับผม ไง วิธีกระสุน อ๋อ คือจริงๆอ่ะ เราอย่างนี้ก่อนดีกว่า ถึงเวลามันแล้วทุกคน โอ้โห ลืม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 ฝั่งนี้ หมึกหมด มา ยิงตัวหนึ่งเปลี่ยนหมึกเลย มา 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 พอใช้ปืนกลนี่หมึกก็จะหมดไวมาก เปลี่ยนซอง โอ้ระเบิด โอ้หมึกหมด What the fuck โอ้ ใจเย็นๆครับลูกพี่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ โอ้ โอเค โอ้โห ยังไม่หมด โอเค โอ้โห เอ้ย รู้ใหม่ครับทุกคน พลาดเอง พลาดเอง พลาดเอง
I want this area locked down. Oversight drop team are securing the crash site. I want Blue eleven and fifteen sweeping the perimeter. Blue thirteen, you hold here. Roger that. We're on it. And keep your eyes sharp for Prophet. That motherfucker's still priority one.
แต่ตัวที่ต้องฆ่าให้เร็วที่สุดคือตัวนู้นนะฮะ ตัวอื่นมันแค่สงสัยเฉยๆว่ามีอยู่จริงๆหรือเปล่า มาทำไมไม่มีใครอยู่หรอกตรงเนี้ย เปลี่ยนซองเลย ยังมีอีกเหรอพอแล้วอย่าเพิ่งมี อย่าเพิ่งมา ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอก ต้องยิงแล้วเปลี่ยนซองไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงแล้วไม่เปลี่ยนซองบอกเลยว่า งานหยาบแน่นอนกระสุนหมดก่อนนะฮะ อื้อหือ หมึกหมด ปืนปืนจากรถนี่เป็นปืนที่แรงมากนะครับมันเป็นเป็นปืนที่เจาะเกราะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จะยุ่งกับปืนนี้เยอะ อันตรายนะครับผม มันยิงเจ็บ โอเค เมื่อกี้เราสามารถที่แบบกำจัดก่อนที่มันจะเรียกกำลังเสริมได้นะครับผม ก็จะเป็นอะไรที่จัดการง่ายดี เอ้า
I need immediate assist! Get over here! Need some assistance!
ไม่
Looks like they bailed before impact.
ต่อให้ใส่เก็บ เสียง
Check the escape pods.
ศัตรูก็รู้ว่าเรามานะฮะ
We're looking for tissue samples, dead crew, anything like that.
Engaged. Examine the alien pods.
โอ้ยโดดมาติดอะไรวะ
Keep the initiative! What?
ไม่มีอะไรหรอก
Heads up! He's cloaked! Probably flanking us!
ขนาดหายตัวศัตรูยังรู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะ
Targets on the move!
มึงยิงกูอยู่ตรงนี้เหรอฮะ หาหาหา เอ่
Empty.
อ
Check the other one. Gotta be something we can sample.
ลืมเช็คไปอันหนึ่งอ่ะแล้วก็อันล่าง
Oh, nothing. Okay,
อึ๊บ
you've got to get down into the wreckage. You there? Prophet? You have to get inside there and sample the wreckage.
เฮ้ย
We're looking for dead crew,
อาร์ พีจี
any genetic material you can find.
Find a way into the wreckage.
Oversight! This is Blue Actual requesting immediate evac!
Your orders are clear, Blue Section. Secure your sector and find that nanosuit. Air support is inbound. Hold firm.
เราไม่ต้องรออะไรนะครับผม เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
Cloak engaged.
คือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการอ่ะ มันก็จะมาคอยขัดขวางเรานะฮะ อืม
All right, you're in. Run a scan of the hull.
Find a way into the wreckage.
เช็คพอยต์อยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่เลย
Analyze the biological material.
Oh, Jesus. That's human tissue.
คือจริงๆอ่ะ เมื่อกี้เรา
It's people. People just
อันนี้มาก็ได้นะ
melted down.
เขาเรียกว่าอะไรวะ
Look, without actual alien body tissue, we're wasting our time.
เข้ามาทางนี้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อกี้
Just get out of there.
เรามันปิดอยู่ใช่ไหม เออ อาร์ พี จี ที่เราเอาออกมาเมื่อกี้นะฮะ โอเค อืม มาดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่า เอเลี่ยน
Intrusion detected. Insufficient common code. Rejecting.
เอเลี่ยนมันก็อยากรู้นะครับว่าเราเราเป็นใครทำไมเราถึงมีน้ำอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะชุดเกราะเหมือนมันอะไรประมาณนั้นอะชุดเกราะของพวกมันอะไรประมาณนั้นแหละ อืม
Acquiring alien tissue sample.
อ่ะอันนี้ก็คือ sample นะครับ คือเราต้องจัดการกับเอเลี่ยนนะฮะ มาเดี๋ยววะ
Retrieve an alien tissue sample.
เอเลี่ยนมีทั้งหมดสองตัวนะครับผม
Alien tissue detected. Interface enabled. Alien tissue absorbed. Processing.
ได้ ดี เอ็น เอ ที่ตรงกับชุดเกราะ
Collect nanocatalyst from dead alien.
H
Nanosuit customization. You can exchange available modules, but you are limited to one active module per slot. You can also enable and disable unlocked modules.
อืมเอาอันนี้แล้วกัน
That's it. Now get out of there, Prophet. Head toward the F D R.
Deliver xenotissue sample to Gould.
กดตรงไหน วะ
Reach Gould's lab via F D R drive.
กดตรงนี้ใช่ไหม เอาอันนี้แล้วกัน อ่ะอันนี้ ถูกปะวะ ทำไมแต้มมันไม่ลดลงอ่ะ แล้วกดอะไรต่ออ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ กดอะไรวะ โอเค ช่างมันเถอะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ทำไม่เป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก กดอะไรอ่ะ กด enter ก็ไม่ใช่ กดอันนี้ก็ไม่ใช่ กดอะไรวะ กดตรงนี้ก็ไม่ใช่ ปุ่มกลางก็ไม่ใช่ H Y เหรอ ไม่ใช่สิ T A กดค้างก็ไม่ใช่ คลิกขวาก็ไม่ใช่ เมาส์กลางก็ไม่ใช่ Y ก็ไม่ใช่ U ก็ไม่ใช่ Enter Space Bar นะฮะ คือต้องการเรียนอันเนี้ย ทำไงวะ เออ ช่างมาเถอะ เอาเป็นว่าไม่รู้นะฮะว่ามันต้องอัพอะไรยังไง ปล่อยไปเลย เราไปแบบเพียวๆเลยนะกัน คือปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ ถ้าเราจะช่วยคนก็คือเราต้องฆ่า อ่า ไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราฆ่าสัตว์ประหลาดใช่ไหม คนก็มันจะมายุ่งกับเราเว้ย เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้มันฆ่ากันเอง เอาไอ้เหี้ยแล้วยิงกูเฉย ยิงกูทำไมนี้ฮะ อยู่ๆก็ยิงเรานะฮะ
God damn it! We're sitting ducks here! Watch the rooftops! Incoming! On your six! Son of a bitch!
อ่า มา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  มามามา เฮ้ย ยิงไม่โดนว่ะ เปลี่ยนหมึกครับ หมึกหมด จะจะมายิงกูทำไมเราฮะ โอเค เก็บ เหมือนจะเก็บไปสองอันแล้วใช่ปะ อ่ะ เจ็ดร้อยละ แต่อัพไงอ่ะ พอยไม่พออัพเหรอ อ๋อ พอยไม่พออัพ ต้องเป็นแบบนี้ อ๋อ โอเค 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 คือเรามีอยู่แล้วมั้ง มาดิ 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 เออมาดิครับ มาดิครับ อืม เราก็ต้องเดินผ่านไอออร่าตรงนี้ อีกตัวนึงอยู่ตรงไหนวะ หมดแล้วมั้ง อ้อเหมือนเป็นของนะฮะ เปล่าหรอกเมื่อกี้คือ เข้าผิดประตู
Processing alien tissue. Assimilating biocode. Assimilation complete. Rewriting deep layer protocols. Stand by.
จะลงไปทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ อื้อหือ จบยังวะ เฮ้ย
Prophet,
โอเค
I don't know what you did back there, but the suit signal's going crazy.
นะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเสียงเหมือน กันตอนนี้คือ
It's off the chart.
ตอนนี้เป็นเวลา
I've got interface protocols rolling up on all the lab systems
ประมาณ ตีหนึ่งนะ ครับผม
and a bunch of biotech patent documentation with Hargreaves' name all over it.
จะตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ ครับผมตรงนี้ผมก็ต้องขอตัว ลา ทุกๆคนไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe
It's like some kind of contingency routine
นะครับ แล้วก็กดแชร์
he's built into the suit's deep layers.
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ผม อ่า ไม่สามารถที่จะ แปล
I've got no idea what this means.
ให้ทุกคนฟังได้จริงๆนะครับ เพราะผมไม่เก่งภาษานะครับ
Look,
ผม
take the F D R. Get up here to the lab.
โอเค นะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่ใน
I don't know how much longer I can hold on here.
คลิปวิดีโอนะถ้ามันจบนะ เอ
You need to make it fast.
อ แต่ก็น่าจะจบแล้วดูจากสภาพ โอเค ชัดเจน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ผมไปละ บ๊ายบายทุกคน